ครับตอนนี้ เวลา กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้เวลา
เอามองไม่เห็น
ดูได้ชัดๆเลยว่า ตีหนึ่งกับอีก5 นาที
เป็นช่วงเวลาที่ผีออกมาโหยหวน
ใช่แล้วเราไม่หลับไม่นอน no sleep มาแบบเดินเพ่นพ่านแถว ที่แบดมินตัน รับรอง สนุกแล้วก็น่ากลัว ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูตรงนั้นดิ
ควัน
ไอสัตว์กล้องแม่ง
ตามกันนะมึงอะมานี่ไอ้สัตว์มึงเดินหลังมึงคุยอะไร
มึงนำไป เฮ้ยเบาๆเฮีย
นะครับ เอ้ยนี่แก๊ง ไม่เยอะ เฮ้ยเหี้ยควัน เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีควันขโมงต้องวัดไล่ ไหว้หนึ่งที
ถ้าพวกมึงเก่งจริงมึงกล้าท้าเปล่า
แล้วคุณร้อยผมต้อง
กล้าท้าทายหรือเปล่า
ไม่ได้ปะ
ไม่กล้าท้าทายเหรอ
เออไม่กล้าเยี่ยมตุ๊ดไอ้สัส ต่อไปจะถึง สนามแบดมินตันละ รับรองความน่ากลัวเลย แล้วคนถ่ายก็เป็น เอาเหี้ย เป็นอาคาส ราวุธนะครับ
สวัสดีครับผมคนถ่ายนะครับ ตรงนี้ยังดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อกี้นี้ดูเหมือนจะมีเสียงอะไร
เหมือนกับเสียงตกอะไรจาก
ดัง น่ากลัวนะครับ แต่ ถ้าไม่เห็นผมไม่เชื่อครับ ผมอยากเห็นกับตาครับ
นอ แค่ สลอด เลย ไป
อยากเจอของจริงครับ
กันเรื่อยๆนี่ครบทั้ง3คนละ นี่แมวนะครับ เขาเชื่อกันว่าถ้าแบบ แมวน่ารักเหี้ยอะไรไม่ข้ามคือจบอะ น่ากลัวมากมาย ต่อไปถ้าตรงไปคือ ตรงไปสุดๆแล้วฝั่งขวา ของมือเราจะเป็นสน.บางรักแต่เราจะไม่ตรงเราจะเลี้ยวขวาเลย จะถึงสนามแบดมินตันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้มันปิดหรือเปล่า ปิดนะครับ ถ้าปิดเรา
ตอนนี้คุณอาจ คุณผู้ชมอาจจะเห็น อะไรแปลกๆอาจจะเห็นอะไรแวบๆเราไม่เห็นแต่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับ
นั่นก็
นี่คือสนามแบดมินตันนะครับ เมื่อตอนกลางคืน เฮ้ย
ไอ้แม่เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจฝีมือตัวเอง ไอ้แม่เหี้ย
โอ้โหแต่ละคนก็ปอดแหกมากเลยครับ
ปอดดีสัตว์ โอ้
ดูไอ้เหี้ยนี่ครับ หนีคนแรก
กูจะนอนแล้วแม่งตื่น เดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมเราไม่เดินตรงไปต่อ
เอ้ยแม่งแสงสว่างเยอะนะ เดี๋ยวต่อไปเป็นอันนี้ EP ที่1ครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP ที่2ทางที่จะไปสนามแบดมินตันฝั่งข้างหน้าครับ บ๊ายบาย พบกัน บ๊ายบาย EP ที่2แล้วดูกัน
บ๊ายบายครับ